ประชุมครม.ครั้งแรกวันนี้ก็มีเรื่องสำคัญนะครับที่กระทรวงการคลังเป็นเจ้าภาพวันนี้ทางข่าวข้นคนข่าวก็เรียนเชิญท่านรัฐมนตรีกรนะฮะจาติกาวนิชมาคุยกันแบบตัวเป็นๆเลยนะฮะไม่ได้เห็นกันนานแล้วนะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีครับกำภูครับธีระ
สวัสดีครับ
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 สบายดีนะฮะ
สบายดีครับขอบคุณครับคุณกนกแล้วครับ
ได้แบ่งความเครียดจากท่านนายกท่านรองนายกสุเทพบ้างไหมฮะ
แบ่งมายังไงก็ไม่หมดครับ
โอ้วันนี้บรรยากาศที่ประชุมครม.เป็นไงเคร่งเครียดไหม
อ๋อก็ไม่ฮะก็คือเป็นบรรยากาศก็ค่อนข้างธรรมดานะครับมีเรื่องสำคัญสำคัญพูดคุยกันเยอะ ก็ทำงานกันตามปกติเพียงแต่ เปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนบรรยากาศเล็กน้อยนะครับแต่ว่านอกนั้นก็เหมือนเดิมครับ
ครับแล้วก็มาถึงเรื่องของท่านร่างพรบภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง
ใช่ครับ
คุณกำภูก็เกริ่นไปแล้วนะฮะ
ครับ
คนเขาฟังข่าวแล้วเนี่ยยังไงฮะ บางส่วนก็เตรียมตัวจะต้องจ่ายภาษีบางส่วนก็รอฟังอยู่ว่าเอ๊ะเขาจะอยู่ในข่ายยกเว้นอะไรยังไงนะ
ครับคือประเด็นแรกที่อยากที่จะเรียนเนี่ยก็คือเพื่อความชัดเจนนะครับ เพราะว่ามีคนถามมาเหมือนกันบอกโอ้เสียภาษีบำรุงท้องที่อยู่แล้ว
ครับ
เสียภาษีโรงเรือนอยู่แล้วนะครับยังจะมีภาษีที่ดินอีกหรือเปล่านะครับข้อเท็จจริงก็คือ ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ยจะเป็นภาษีที่มาแทน
อ๋อ
ภาษีบำรุงท้องที่และภาษีโรงเรือน
อันเก่าไม่ต้องเสียแล้ว
จะถูกยกเลิกนะครับ
มาเตรียมตัวอันนี้แหละ
ครับซึ่งสาเหตุก็คือทั้งสองภาษีนั้นมันมีความล้าสมัยนะครับทั้งในแง่ของ
ครับ
วิธีการคำนวณภาษีทั้งในแง่ของราคาการประเมิน ภาษีนะครับเพราะฉะนั้นเดิมทีความจริงวิธีหนึ่งก็คือแก้ สองภาษีนั้นแต่ว่ามันจะต้องแก้เยอะซะจนกฤษฎีกาเขาบอกว่าร่างใหม่ซะเลยดีกว่านะครับมันก็เป็นที่มาของตัวร่างนะครับอันนี้ในหลักของมันเนี่ยก็คือเราก็มองว่า
ครับ
รายได้ภาษีเนี่ยของประเทศเนี่ยนะครับณปัจจุบัน
ครับ
มันส่วนใหญ่มาจาก การเก็บภาษีจากรายได้ของคน ไม่ว่าจะเป็นภาษีเงินได้ส่วนบุคคลจะเป็นภาษีนิติบุคคลหรือแม้แต่ภาษีแวตมูลค่าเพิ่มเนี่ยก็มาจากการจับจ่ายใช้สอยซึ่งมาจากรายได้ของพวกเราทุกคนที่มี
ครับ
แต่ว่าภาษีที่มาจาก ความร่ำรวยคือทรัพย์สินที่ดินนะครับ
ไม่ได้ถูกเก็บเพิ่มเลย
น้อยมาก
ก็คือบางคนเนี่ย มีเงินอาจจะไม่มากแต่มีที่ดินมากๆเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเสียน้อย
หรือมี เป็นเศรษฐีที่
เออ
แต่ไม่ทำงานเลย
เออ
ก็มีนะครับอย่างนี้ภาษีเกือบไม่เสียทั้งที่อาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นที่มาของ
นั่นอย่างเงี้ย
ความเหลื่อมล้ำนะครับแล้วก็ ความไม่เป็นธรรมในสังคมถ้าพูดกันตามตรงเพราะฉะนั้นเราก็อยากที่จะให้สัดส่วน ภาษีนะครับที่มาจากทรัพย์สินเนี่ย
ครับ
มันเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับภาษีที่มาจากรายได้ ประเทศอื่นๆเขาเนี่ย บางทีเขาจะแบ่งกันประมาณ 50-50 นะครับระหว่างการเก็บภาษีจากรายได้ กับการเก็บภาษีจากทรัพย์สินของเราณปัจจุบันเนี่ย 90% มาจากการเก็บจากรายได้ประมาณ 10% มาจากการเก็บจากทรัพย์สิน
ตัวเลขห่างเยอะ
ห่างเยอะมากครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วความกระจุกตัวของการเป็นเจ้าของทรัพย์สินที่ดินเนี่ยก็เป็นที่รู้กัน นะครับเพราะฉะนั้น ในแนวคิดของทางกระทรวงการคลังเนี่ยเราก็มีข้อยกเว้นนะครับที่ จะต้องมีการ ทบทวนกันในรายละเอียดอีกในช่วงระยะเวลาการพิจารณากฎหมายเนี่ยแต่ข้อยกเว้นในตุ๊กตาที่เรามีในปรัชญาเนี่ยก็คือ
ครับ
อันดับแรกเกษตรกร
ครับ
นะครับเกษตรกร ใช้ที่ของตนเองนั้นจะไม่จำเป็นต้องเสียภาษีนี้นะครับ
มีกำหนดพื้นที่ไหมฮะท่านรัฐมนตรีฮะ
คือมีทั้งกำหนดพื้นที่มีทั้งกำหนดมูลค่าของที่ นะครับเพราะว่าอย่างในกรุงเทพเนี่ยนะครับที่มันแพงกว่า
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น เราก็ตั้งตุ๊กตาไว้สมมุตินะครับ ที่ที่ต่ำกว่า50ตารางวานะครับก็อาจจะได้รับการยกเว้น
ครับ
นะครับนอกจากนั้น ที่ดินบวกมูลค่าของสิ่งปลูกสร้างที่ไม่เกิน1ล้านบาทก็ได้รับการยกเว้น
อืม
นะครับถ้าในกรณีนั้นเนี่ยกว่าครึ่งของประชากรในกรุงเทพก็จะได้รับการยกเว้น
ครับ
นะครับก็จะมีอยู่อีกไม่ถึงครึ่งนะครับที่จะต้องมียังครับ
ตัวเลขที่เป็นทางการหรือยังฮะหรือยังนะฮะยังนะฮะ
ทั้งหมดนี้เป็นการคำนวณแต่ว่าเป้าหมายจริงๆแล้วในช่วงเริ่มต้นเนี่ย ก็คือรายได้จากพรบภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะออกมาเท่าๆกันกับรายได้จากภาษีโรงเรือนและภาษีบำรุงท้องที่ณปัจจุบันรวมกัน
พอๆกัน
นะครับเพราะฉะนั้นภาระภาษีเนี่ยไม่ได้ออกแบบมาว่าจะต้องเพิ่มขึ้นนะครับในระยะยาวอาจจะเพิ่มขึ้นนะครับแต่ในช่วงแรกๆไม่
ครับ
คราวนี้มันก็จะนำมาสู่อีกหลายๆเรื่องนะครับอย่างเช่น
ครับ
เราก็มีแนวคิดว่า เมื่อมีพรบภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ย ก็จะต้องมีพรบธนาคารที่ดินด้วยนะครับโดยที่ท่านนายกอภิสิทธิ์ท่านก็ได้พูดไว้ตั้งแต่แรกบอกว่าอยากให้มี การเจียด รายได้ภาษีส่วนหนึ่งจากภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ยมาไว้ในกองทุน กองทุนเนี่ยก็จะมีไว้เพื่อที่จะซื้อที่ดินนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนเกษตรกรที่ยากจนไม่มีที่ดินทำมาหากินของตนเอง สามารถที่จะเช่าจากกองทุนนี้ได้ในราคาถูก
โอ้
หรือวันนี้ท่านรัฐมนตรีท่านหนึ่งท่านพีรพันธ์นะครับรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมก็ได้เสนอแนะบอกว่าความจริงกองทุนนี้เนี่ยน่าจะนำที่ที่ซื้อมาเนี่ยไปใช้ในการ สร้างที่อยู่อาศัยให้กับ พี่น้องที่ยากจนอาจจะไม่สามารถเข้าถึงที่อยู่อาศัยของตนเองได้ด้วยไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่จัดให้มีที่ทำเกษตรกรรมก็เป็นแนวคิด ที่ดีนะครับแล้วคิดว่านั่นก็คือจะเป็นเป้าหมายวัตถุประสงค์ของการที่จะมีธนาคารที่ดินด้วย
ซึ่งส่วนหนึ่งรายได้จากการเก็บภาษีมาก็จะให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไปด้วยใช่ไหมอันนั้นส่วน
ครับ
ความจริงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะเป็นผู้เก็บภาษีนี้
หนึ่งด้วย จะเป็นผู้เก็บภาษีนี้
นะครับวิธีนี้เนี่ยก็เป็นวิธีเสริมระบอบประชาธิปไตยในแง่ที่ว่า ตัวท้องถิ่นเองจะมีฐานรายได้ที่สูงขึ้น นะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ย สัดส่วนของรายได้ของท้องถิ่นที่ท้องถิ่นเก็บได้เนี่ย ค่อนข้างน้อยนะครับเมื่อเทียบกับรายได้รวม
ครับ
ท่านรัฐมนตรีฮะ
ตรงนี้ก็จะตอบโจทย์นั้นด้วย
ที่ดินทำการเกษตรเนี่ยสมมุติว่ามีสัก50ไร่
ครับ
อย่างเงี้ยนะฮะแล้วทำเองเนี่ย
ครับก็ ตรงนี้ครับเป็นรายละเอียดนะฮะที่ทางครม.ก็บอกว่าช่วงระยะเวลาที่คณะกรรมการกฤษฎีกาพิจารณา ร่างนี้ในแง่ของกฎหมายเนี่ย ก็ขอให้กระทรวงการคลังไปทำประชาพิจารณ์เพิ่มเติมนะครับแล้วก็ไปศึกษาว่าข้อยกเว้นในรายละเอียดเนี่ยควรที่จะกำหนดอย่างไร นะครับเวลาเราพูดถึงที่การเกษตรนะครับที่จะได้รับการยกเว้นภาษีนั้นเราหมายถึงนายทุนด้วยหรือเปล่าที่ถือที่จำนวนร้อยไร่พันไร่
ครับ
หรือเราอยากที่จะจำนวน โทษทีฮะ จำกัด พื้นที่นะครับที่ได้รับการยกเว้น
ครับ
รายละเอียดเหล่านี้ต้องไปพิจารณาแต่ว่าหลักปรัชญาเนี่ยก็คือ ภาษีนี้เป็นภาษีที่เราต้องการจะเก็บนะครับจาก เศรษฐีที่นะครับ เพื่อ มาช่วยกับ คนยากจนเป็นหลักนะครับ
ครับ ครับ
เพราะนั้น โดยนิยามของมันเนี่ยประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยควรที่ต้องได้รับการยกเว้นเพราะประชาชนส่วนใหญ่ในประเทศยังเป็นผู้ยากจน
ครับ
ครับ
นะครับ
ที่มีเสียงบ่นมานิดหนึ่งขอโทษนะฮะ
แต่ว่า
ครับ
ครับเชิญฮะ
ก็คือบรรดาแบงค์ทั้งหลายหรือว่าบริษัทอย่างเช่นบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์ที่เขา บริหารพวก NPA
ครับ
แบงค์ที่บริหาร NPA อยู่นะครับมีที่ดินในถือครองเนี่ยมากมายอันนี้เนี่ยภาษีเขาจะเพิ่มขึ้นเยอะไหมฮะ
ก็เป็นประเด็นนะครับที่ก็พิจารณาอยู่ว่าในกรณีที่เขาถือทรัพย์สินที่ดิน
ครับ
นะครับในลักษณะของหลักประกัน นะครับในช่วงระยะเวลาที่เขาเป็นเจ้าของที่ เขามีภาระภาษีหรือไม่นะครับเพราะก็ต้องไปดูตามตรรกะนะครับว่าความเป็นเจ้าของที่แท้จริงของเขามีมากแค่ไหนเขาสามารถที่จะไปใช้ประโยชน์กับที่นั้นได้หรือไม่นะครับเพราะว่าถ้ากฎหมายไม่ได้ เปิดให้เขาใช้ประโยชน์จากที่นั้นเราจะไปให้เขามีภาระจากการถือครองที่นั้นด้วยก็อาจจะไม่ยุติธรรมเพราะเป้าหมายสำคัญส่วนหนึ่งของกฎหมายฉบับนี้เนี่ยนะครับคุณภูครับก็คือการที่จะกระตุ้น
ก็ไม่ได้
ให้ที่ที่ณปัจจุบันเนี่ยเป็นที่รกร้างว่างเปล่า นะครับมีต้นทุนในการถือครอง
ครับ
นะครับทำให้เจ้าของที่พวกผมขอใช้คำว่านักกักตุนที่เนี่ยนะครับ
ครับ
แทนที่จะทิ้งที่ไว้เฉยๆเนี่ย เป็นแนววิธีเป็นเครื่องมือหนึ่งที่จะกระตุ้นให้เขานำที่นั้นเนี่ยไปทำประโยชน์นะครับซึ่งก็จะส่งผลในเชิงบวกต่อสังคมและเศรษฐกิจคือพูดง่ายๆยกตัวอย่างไม่ต้องมองไกลอย่างผมเองเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ฮะ
มีที่อยู่
เยอะเลย
ไม่ถึงขนาดนั้น
<laughs> โทษเท่าไหร่ฮะเอามามีอยู่พอสมควร
ไม่ถึงขนาดนั้น มี อยู่ประมาณ40กว่าไร่นะครับไม่กว่า50ไร่นะครับที่
ที่สุขุมวิท
ไม่ต้องบอกมาก
อยู่โน่นครับอยู่สระบุรี
ครับ
นะครับ ซึ่ง ผมก็ซื้อทิ้งไว้ตอนนั้นขายหุ้นได้กำไรก็เอามาซื้อที่
ไม่ได้ใช้ประโยชน์
แล้วก็ทิ้งไว้เฉยๆ
ครับ
นะครับที่มันก็สวยดีสักวันหนึ่งก็คิดว่าอาจจะ เมื่อมีเวลานะครับไป
อืม
พัฒนาเป็นรีสอร์ทอะไรก็แล้วแต่แต่ณปัจจุบันนี้คือไม่ได้ใช้ประโยชน์จากที่นี้
อืม อืม
สมมุติว่ามีกฎหมาย มีภาษีตัวนี้เนี่ยซึ่งมันจะมีอัตราเป็นขั้นบันได
ครับ
ครับ
นะครับ ที่สูงกว่าอัตราปกติในกรณีที่เป็นที่รกร้าง
อืมอืม
นะครับที่ไม่ได้นำไปใช้ประโยชน์แต่อย่างใด ผมก็จะมีต้นทุนทางการเงินละนะครับณปัจจุบันเนี่ยผมถือไว้เฉยๆผมไม่มีค่าใช้จ่าย
อืม
นะครับภาษีบำรุงท้องที่ก็น้อยมากเพราะ
ครับ
ครับ
ว่าราคาประเมินนี่เป็นราคา เมื่อ 30 กว่าปีที่แล้วนะครับแต่ถ้ามีภาษีฉบับใหม่นี้เนี่ยผมเริ่มต้องคิดละ
ครับ
ว่าถ้าสมมุติว่าผมให้ ชาวไร่ในพื้นที่แถวนั้นนะครับมาเช่า
เช่าไปดีไหมเออ
ปลูกมันปลูกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะทำให้อัตราภาษีของผมเนี่ยลดลง
อ
ดีกว่ามาเก็บที่
แถม
ื
ไว้
ม
ดีกว่ามาเก็บที่ไว้แถมยังอาจจะมีรายได้ส่วนหนึ่งจากค่าเช่ามาช่วยลดภาระภาษีของผมด้วยนะ
อืมครับ
อ๋อ
ครับมันก็จะทำให้ที่เหล่านี้พูดง่ายกลับเข้ามาสู่
มีมูลค่า
การใช้นะครับ
การใช้ให้เกิดประโยชน์
ให้เกิดประโยชน์ในทางเศรษฐกิจ
ทีนี้สุดท้ายก็คือรัฐมนตรีฮะอีกสักกี่ปีถึงจะมีโอกาสได้ใช้กฎหมายนี้
ก็ถือว่าเป็นมาตรการหรือเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะผลักดันแต่ว่าก็ต้องให้เวลากับคณะกรรมการกฤษฎีกาในการที่จะพิจารณาเพราะว่าก็เป็นเรื่องที่สลับซับซ้อนพอสมควร
ครับ
นะครับหลังจากนั้นเข้าสภาเมื่อผ่านกฤษฎีกาเมื่อไหร่นะครับรัฐบาลก็จะ หยิบยกเข้าสู่การพิจารณาชั้นสภาทันที
อืม
นะครับ ซึ่งอย่างน้อยก็น่าจะไม่ก่อนปีหน้านะครับแล้วก็เรื่องนี้ก็คง
อืม
มีการอภิปรายกันพอสมควรนะครับ
ครับ
ในชั้นสภา หลังจากที่ ตราเป็นกฎหมายแล้วนะครับก็จะมีระยะเวลา
ครับ
อีก2ปีตามร่างที่เขียนไว้นะครับเพื่อเป็นเวลาในการปรับตัวแล้วก็เตรียมการในแง่ของการประเมินมูลค่าที่ดินทุกแปลงในประเทศ
อืม
ซึ่งก็เป็นบทบาทหน้าที่ของหน่วยราชการต่างๆที่รับผิดชอบนะครับเพราะฉะนั้น กว่าจะมีการเสียภาษีบาทแรกเนี่ยผมคิดว่าอีกประมาณ 3-4 ปี
อ๋อ
นะครับแต่ในเรื่องที่เรารอกันมาแล้วเป็น 10 ปีเนี่ยผมคิดว่าอย่างน้อยวันนี้เนี่ยมีจุดเริ่มต้นแล้วนะครับแล้วก็รัฐบาลนี้ก็พูดมาตั้งแต่แรก
ยังรอได้ ครับ
ก็มีคนปรามาสมาตั้งแต่วันแรกด้วยเช่นเดียวกันว่าสุดท้ายแล้วจะเอาจริงหรือเปล่า
อืม อืม
นะครับวันนี้ก็พิสูจน์ได้เห็นว่ารัฐบาลของท่านอภิสิทธิ์เอาจริง และผมคิดว่าเรื่องนี้ก็จะส่งผลในเชิงบวกต่อการสร้างความเสมอภาคในสังคมนะครับแล้วก็
ครับ
นำไปสู่สังคมที่น่าอยู่ขึ้น
ครับ
ครับ
เอาละฮะเดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวมาเรื่องใหม่นะฮะตอนนี้พักสักครู่ครับ
ครับ